กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ย เราทำกรรมอะไรไว้มันก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ
มันไม่ได้ไปไหนแต่จิตเราเป็นตัวบันทึกไง มันเอาไปไม่ได้ไง มันอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่ถ้าเรานึกมันก็มา ถ้าเราไม่นึกอ่ะ มาไหมไม่มาหลวงปู่หลวงพ่อท่านบอกมันไม่ยากหรอก ไม่ให้กรรมไม่ดีมาก็อย่าอย่าไปนึกถึงมันดิ อย่าไปด่าผัวดิ
ครับ
ใช่ไหม ถ้าด่าเมื่อไหร่มันมาเมื่อนั้นกรรมไม่ดี ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เอาก็จริง
อ่า
ขึ้นไม่ดีมันก็รับขึ้นไม่ดีมานะขึ้นดีมันก็ สายใยของความดีสายใยของความไม่ดีต้องเข้าใจอ่ะ
อืม
ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยอยู่ลำบากนี่ยุคปัจจุบัน <laughs> ทุก
ครับ
มันระวังที่สุดก็คือโลกนะ เวลากินแล้วมัน มีความกังวล เพราะโลกเนี่ยมันกินธาตุเราและจิตเราควบคุมมันอยู่ มันเป็นกังวลมันอยู่ไม่ได้อ่ะมันต้องทำยังไงให้มันหายอ่ะ บางโรคมันไม่หายนะ
มันไม่หายครับ
ไม่อ่ะ ต้องออกจากร่างถึงจะหาย
<laughs>
ออกจากร่างหายเลยเบาเลยจิตเบาเลย เพราะนั้นจะเข้าใจ หลวงพ่อท่านถึงให้สวดมนต์นะ เวลาสวดมนต์มันก็ มาหมดละพุทธมนต์ในโลกนะ ไม่ใช่ไม่มานะมานะทุก
มา
เพราะจิตเราน้อมมา
ครับ
แล้วท่านก็ทิ้งไว้ในโลกนะท่านไม่ได้เอาไปด้วยนะพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์ทั้งหลายนะ <laughs> ที่ท่านเกิดเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ตั้งแต่องค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้านะท่านเอาไปด้วยไหมไม่ทิ้งไว้ในโลกนะท่านไปแต่ความรู้สึกไม่เกิดนะ
ครับ
เราต้องเข้าใจทีนี้การเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย หลวงพ่อท่านให้เราฝึก ให้ให้เราฝึกเพราะว่า <laughs> มันต้องตาย แล้วต้องเกิด ตายแน่นอนแล้วเกิดแน่นอนนะ แล้วมาเอาอะไรไปไม่ได้ด้วย
อย่างกรรมนะครับหลวงตาถ้าเกิดว่าเราไม่เบรกมันไว้ด้วยการสวดมนต์อยู่กับพระ มันก็พร้อมที่จะส่งผลเราตลอดนี้นะครับ
ทางตาหูจมูกลิ้นกาย จากรูปรสกลิ่นเสียงแต่เราไม่ได้สังเกตแค่นี้
ครับ
เพราะเราชีวิตมนุษย์ทั่วไปเนี่ย ไปโลกล้วนๆนะ
อืม
อารมณ์อยู่ทางโลกตาหูจมูกลิ้นกายเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องค้าเรื่องขายเรื่อง ลูกเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องอะไรต่อสารพัดเนี่ยนะ <laughs> อยู่ในคลื่นตรงนี้ตลอดทั้งวันบางคน
อืม
ไม่หยุดเลยอ่ะ นอนก็ยังฝันน่ะคิดดูดิ
ครับ
นอนมันยังตามไปในความฝันเลยอ่ะ ทีนี้ถ้าเราสวดมนต์นานๆเข้าเนี่ย มันก็ตามไปความฝันเหมือนกัน
ครับ
อย่างที่เราสวดนะ เราก็จะฝันไปทำบุญมั่งไปโน่นนี่มั่ง ไม่ใช่ไปสวดมนต์ภาวนาหรือจะไปที่วัดนะ ไม่ใช่ สวดได้ตลอดเวลาที่ยังมีลมหายใจ
อืม ครับ
ให้นึกถึงพระก็แล้วกัน
คือการฝึกกรรมฐานไม่จำเป็นต้องไปอยู่ที่วัด
มาอยู่ทำไมวัดนะไม่มีเวลา ไม่มีเวลาไป
ครับ
วัดบางวัดก็ไกล
อืม
อยู่ที่ไหนก็สวดเลยนึกถึงพระแล้วก็สวดไปเลยสวดบทไหนก็ได้
ครับ
สวดทุกครั้งเราว่าห่างห่างจากความรู้สึกทางโลก
อืม
มันอยู่อย่างเก่า
ครับ
ของที่เราบันทึกไว้ที่ไม่ดีมันอยู่อย่างเก่า ถ้าเรานึกมันมา <laughs> มันมาแล้วมันก็เพิ่มเข้าไปอีก <laughs> ใช่ไหมล่ะ มันมาไม่พอมันเพิ่มไปอีก
ครับ
นี่ถ้ามันไม่มา <laughs> มันก็อยู่อย่างเก่า มันไม่ไปไหนนะ อย่าเรียกว่ามันไปเหรอโอ้โหไม่มีทาง <laughs> อยู่
ครับ
แต่ แต่ถ้าเราทำความดีมากๆขึ้นสวดมนต์ไปเรื่อยๆสายใยของกรรมกับ สายใยจิตเรากับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นสายใยกันเนี่ย ยังไงเห็นก็ไม่มา
อืม
เพราะสายใยเราเยอะพลังงานเยอะกว่า
ครับ
เยอะกว่ากรรมที่เราทำเล็กๆน้อยๆอ่ะ
เพราะอย่างความทุกข์ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยครับหลวงตามันห้ามไม่ได้ที่มันจะไม่นึกแต่พอเวลามันนึกขึ้นมาเราต้องทำยังไงกับมันครับ
มันก็ต้องเปลี่ยนนะ เมื่อหลวงปู่ท่านบอกเองต้องเปลี่ยน โดยเฉพาะอารมณ์ไม่ดีเนี่ย ต้องเปลี่ยนไวๆ
ครับ
ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยมันกินธาตุ
อืม
เพราะจิตมันควบคุมธาตุเรานึกไม่ดีเนี่ยมันก็ ยาวเลย <laughs> ตู้ถ้าเราคิดทางโลกนานๆเข้านานเข้าไม่หยุดเนี่ยนะ
ครับ
ตู้อยู่ไม่ได้หรอกนะ
อืม
ขาไปแล้วล่ะ
ครับ
ใส่กางเกงแล้วล่ะ ถ้าทุกกลับมาปั๊บ
ครับ
สายใยขาดแล้ว
อืม
ขึ้นขึ้นไม่เปลี่ยนแล้วขึ้นอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว
ครับ เพราะฉะนั้นเหมือนคนที่เขานึกถึงแต่ความเศร้าผิดหวังเสียใจ มันก็เลยสะสมจนกลายเป็นโรคที่เขา เป็นกันที่ว่าซึมเศร้าเนี่ย
ถูก ถูก คนข้างบ้านหลวงตาเนี่ย
ครับ
ตอนที่อยู่ทำงานอยู่นะ สามปีตาย โรค โรคอะไรนะเขาเรียกโรคอะไร โรคคิดถึงคิดถึงลูก
อ่า รอคอย
<laughs> คอยลูกลูกหายไป
ครับ
หายไปเลยนะลูกอ่ะ แล้วมีลูกคนเดียวด้วย
ครับ
นั่งคอยยืนยืนทุกวันอ่ะตอนเย็นเช้าเย็นไปคอยลูกไปรถเมล์ทุกวัน
อืม
ปีปีแรกก็ไม่เป็นไรหรอกปีสองก็เริ่มนิ่งๆแล้ว ปีสาม จะตายแล้ว ตอมใจตายครับตู
ครับ
<laughs> สะสมทุกวันทุกเวลา ทุกทุกเวลาเราคิดดูดิ
อ่า
ถ้าเราสวดมนต์ทุกเวลาล่ะ
ครับ
เออเราย้อนมาเราสวดมนต์เนี่ย จากใหม่ๆก็อาจจะนึกได้มั่งไม่ได้มั่งพออายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยคลื่นพุทธมนต์กับจิตเรามันก็เป็นสายใยด้วยกันไปเรื่อยๆเนี่ย ทุกว่าทุกไม่รู้เรื่องอะไรคงไม่ใช่แล้วเรื่องไอ้ผีเรื่องคนเวียนว่ายตายเกิดมันเรื่อง
ครับ
ธรรมดาธรรมชาติหรอก รู้ใครก็รู้ทั้งนั้นแหละถ้าฝึกอะ แต่เราไม่ฝึกเอง
อ๋อ ครับ